สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนบ้านหาดนาค เจอกันกับครูพิกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยวันชาติไทย หรือเรียกอีกวันหนึ่งว่าวันพ่อแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ห้าเดือนธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเป็นวันเกิดของในหลวงของรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะแต่เมื่อท่านได้สวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติไทย สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันพ่อก็คือ ดอกพุทธรักษา ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง ให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น และสีเหลืองเป็นสีประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งการมอบดอกพุทธรักษาให้กับคุณพ่อนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับการบอกถึงความรัก ความเคารพ บูชาคุณพ่อ ผู้ที่สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันพ่อแห่งชาตินะคะ อย่างแรกนะคะก็คือประชาชนทุกคนร่วมกันทำบุญตักบาตร ต่อไปนะคะ ประชาชนทุกคนร่วมกันสวมเสื้อสีเหลือง เพื่อถวายพระพร เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะคะ และอย่างต่อไปนะคะก็คือเป็นการมอบดอกพุทธรักษาให้แก่คุณพ่อ หรือมอบการ์ดอวยพรให้แก่คุณพ่อค่ะ หรืออาจจะเป็นการออกไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดร่วมกับคุณพ่อนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นเด็กๆก็ต้องพักผ่อนอยู่บ้านกับคุณพ่อไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมารู้จักโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงของรัชกาลที่เก้านะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับมรดกของแผ่นดิน จากในหลวงรัชกาลที่เก้า ปราชญ์แห่งแผ่นดิน ผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษ มองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น ไว้ให้พวกเรา อยากรู้แล้วใช่ไหม ตามฉันมาเลย
เจ๊กเจ๊กแย่แล้วฝนตกหนักอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆเลย เจ๊ก อ๋อ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล เจ๊กเจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหารฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวกลืนโครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง เจ๊กเจ๊กวิธีการคือระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทันไปเก็บในแก้มลิงหรือบ่อพักน้ำรอจนระดับน้ำทะเลลดลงแล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุ
น้ำเน่า
น้ำเน่า ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ โอ ทู ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำ โดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุน ใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศ ทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อเข้าใจแล้วน้ำเสียเพราะไม่มีออกซิเจนเปลี่ยนเป็นน้ำดีเพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิไม่มีเมฆสักก้อนโอ้ยจะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยชัยโย
มาได้ยังไงอ่ะมาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้าแน่ๆการสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝนมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกใช้สารเคมีที่ปลอดภัยกระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้นแล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่สองโปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้นจนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝนให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้ จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา แต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาว เช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่า แล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย หกสิบปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนมเพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย โครงการเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มอบเอาไว้ให้เป็นมรดกของพวกเราทุกคน ยังมีอีกมากมายนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแยกตามภาครวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ ประเภทโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของมรดกของแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มอบเอาไว้ให้พวกเราสามารถไปติดตามกันได้เลย ไว้โอกาสหน้าฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีกไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า
ขอขอบคุณคลิปจากสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำกิจกรรมการทำการ์ดวันพ่อ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ คำแนะนำผู้ปกครองสามารถให้คำแนะนำและช่วยเหลือนักเรียนได้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในหน่วยวันชาติไทยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ครูวิกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย